พระสมเด็จ ขอบล่างฟันหนู
อืมพิมพ์หายากเลยนะคะ
ที่มีการลงรักปิดทอง
ลงรักปิดทอง
ล่องชาดนะครับ
อันนี้นะคะ
พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองล่องชาดแบบนี้บางคนก็บอกว่าเป็นพระสมเด็จกรุเพดานโบสถ์วัดระฆัง
วัดระฆัง
แต่นานๆจะเจอ พระสมเด็จของ
สักที
หลวงวิจิตรสักองค์หนึ่ง
อืม
คือเป็นรอบขอบล่างฟันหนูแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ลักษณะการ ลงรักปิดทองล่องชาดนี่เป็นการสร้างให้สำหรับเจ้าขุนมูลนาย
อืม
เพราะว่ารักทองก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีราคาแพง
ราคาแพงสมัยก่อนเนาะ
และทองคำก็เป็นโลหะที่มีคุณค่าตั้งแต่โบราณ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของการที่ทำให้เจ้าขุนมูลนาย
หลุดล่อนหมดอะ
ดังนั้นท่านใดที่ไปเจอพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองล่องชาดแบบนี้นะฮะ เก็บได้ก็ควรจะเก็บนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่าส่วนมากจะหาพระสมเด็จที่องค์สวยๆคัดมาแล้วแล้วถึงมาทำ
ยาก ใช่ค่ะ
ลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ
และยิ่งขอบล่างฟันหนูนะคะยิ่งหายากนะ
ใช่อันนี้ ขนาดเป็นพระที่มีอายุเกิน150ปีสีเหลือง ของทองคำก็ยังสวยสดงดงามนะครับ
ยังสดอยู่เลย
แล้วก็นี่เป็นชาตินะฮะ
ชาติ
มีลักสีดำอยู่ข้างใน
ลอกหลุดล่อนหมดแล้ว
ชาติสีแดงอยู่ข้างนอกนะครับ เนื้อในออกเป็นสีขาวเหลือง ซึ่งน่าจะเป็นลักษณะของน้ำลักที่คุมไว้แต่แรก
อืม อ๋อ
ถึงสีถึงเป็นอย่างนี้ พระลักษณะแบบนี้สีแบบนี้จะเห็นได้จาก พระสมเด็จของหลวงวิ
วิจิตร
ไม่ใช่หลวงวิจิตร
วิจารณ์เหรอคะ
หลวงศิษย์
อ๋อจะเป็นยุคต้นเลยนู่นเหรอคะ
ที่ลงรักที่เนื้อจะเป็นลักสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็ชุบลักมานะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นลักษณะของพระรุ่นเดียวกันอันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่เป็นขอบล่างฟันหนู อยู่แถวนี้นะฮะแต่ว่า
อ๋อ
ลักชาติปิดอยู่ก็เลยมองไม่เห็น